กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจ ตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงาน ยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์ สู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ
นั่งรถออกได้
วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปเอาน้ำนะครับ มาอาบแต่ก่อนอื่นดู เหมือนฝนจะตกเลยครับ
เพราะงั้นนั่นผมมาไอ้ตกแง่อยู่
อะ
ลิ้นปวกแบบนี้
เดี๋ยวเราจะ ก่อนเดินทางเราจะ สดชื่นกันก่อนกับ เบอร์ดี้โรบัสต้า นะครับ เข้มถึงใจ พร้อมลุยไปด้วยกันนะครับมา ปากไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยใส่ก่อนเลย
กินข้าวเปล่ามาแล้วบ่
<laughs>
น้อง
นี่ครับเบอร์ดี้ครับ ของผมเนี่ยสูตรเข้มถึงใจครับ
ไงวะ
ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น
น้องว่า
ฮะ
เดี๋ยวนะ
เบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจ ยิ่งลุยต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกันพี่น้องไป โอ้ อู้พายุมา ไปเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยเห็นกล่องแวบๆนะครับเดี๋ยวดูก่อนกล่องอะไรเนาะ มาจากใคร ผู้ส่ง พันทิพย์เหมพลชมเอา อ๋อแสดงว่า พี่กำพลนั่นนี่แต่ผู้ส่งเป็นชื่อเมียหรือเปล่า พี่พันทิพย์ขอบคุณมากนะครับเอาเราแกะดูว่าเป็นอะไร
นัก
เอาลองให้ทายดูตัวว่าเป็นหยัง
นะ
ตัวว่าเป็นหยัง
เดี๋ยว มันต้องเป็นอันน้ำยา
น้ำยาเตะ
แมน
น้ำยาล้างรถเตะ ก็น่าจะใช่นะ ขอบคุณพี่พันทิพย์แล้วก็ พี่กำพลมากครับที่ ส่ง น้ำยา ต้องดูก่อนว่าเป็นน้ำยาจริงไหม โอ้น้ำยาจริงๆด้วยครับ
แม่
นี่ครับ น้ำยาเชียงกงครับผม เนี่ยไอตัวเนี้ยดีกว่า 3KK นะ เพราะว่า 3KK มันหนืด ไอตัวเนี้ยมันลื่นนะครับดูเนี่ย แล้วมันออกดีด้วยนะ เหมือนเอาน้ำยานี้ไปเหมือนเอา 3KK ไปผสมน้ำมันเบนซินอีกรอบอ่ะไอตัวเนี้ยออกดีครับตัวนี้ครับยอมรับเลยขอบคุณพี่กำพลนะครับ ขอบคุณครับไม่มีอะไรละอันนี้เอาไปวางไว้เราเอาจะเอาไปล้างไม่เอาออกจากกองเอาออกวางไว้เนี่ย เอากองไปเราออกเดินทางกันเลยครับอันนี้ของจำเป็นน้ำมันเบรกอยู่ไหนฮะ
มันเบรกเอาไว้แล้ว
ฮะ
เอาไว้ไอ้เจ๊เอาไว้
ถ้าเกิดลูกยางมันหัวกลางทางเห็นยังไงบอกมาน้ำ
ไปน้ำครับ ไปน้ำครับ
แต่น้ำมันเบรกอยู่ไหนไปเอามาน้ำไป เอาลังเครื่องมือมาพร้อม เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างเวลาเราออกไป เกียร์ถอยลงข้างล่างครับ นี่คือเกียร์ถอย เข้าง่ายๆเลย เอาถือไว้ถือกล้องไว้
โอ้ฝนลิ้นเหรอ
ฝนตกเหรอวะ
ไปโตเปียกรถ
ว่าท่านจะไปไหนอยู่ ท่านออกจากบ้านอยู่
ปิดนี่ไป
บ่เดี๋ยวเขาก็เดิน
มันสาดเนาะ
นี่ตัวผมแห้งปากเขาถ่ายฝนตกตัวกันยังไปเวียงวะ
ไปรถ
แต่ว่าไปก็ดีอะนะมันจังอากาศเย็น นี่ยังเปียกบ่ล่ะ
เด้
นี่ยังเปียกบ่อันนี้
มันน่ะแม่งอันนี้เท่าไหร่ผม
เอ๊ะ
บ่าผม
เร็วเร็วเร็ว ปาก มึง ยีดเป็นตุ๊ดเลยนะไอ้ปาก ฝนตกครับโอ้ยดราก้อนบอลเหมือนไม่ได้จอดอยู่ในร่มเลยฝนสาดไปโดนเหมือนเดิม อันนี้ก็ล้างเมื่อเช้าครับ เจ้าก้านกล้วย หลังจากที่ได้แผลเวอร์วามายางระเบิดครับ นี่ฝนตกแรงมากนะเนี่ย มันคือตกแห้งแต่
ไป
ตกข้าวเดียวกลายเป็นหมาตกน้ำ ป้ากลายเป็นหมาตกน้ำเลยฝนตกข้าวเดียวเอาเดี๋ยวเสร็จมือก่อน
มันเปียก
ปัดน้ำฝนก่อนเลย
ไอ้ถุงยางนั่นไม่ใส่
นี่ แม่ง
ใส่โทรศัพท์ไป
พอดีเลยเห็นเราเงินน้ำฟางนี่ ก็จะไปจอดกดเงินเนี่ย แต่มีเงินแบ่งร้อยไปอยู่หัน
มีร้อยเดียว เอาคือดับบัดเนี่ย
ยังดับบ่มันบ่ยังดับ หันมานี่เลย เอา ไปทำเนี่ย
ไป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  ตัวจักบาทเนี่ย
เจ็ด
ว้า
โอ้ฝนไม่เรียนไว้แต่ว่าบนอ่ะ มันหลัดหนาวเลยวะ เอารถน้ำบอกแง่เลยชุ่มฉ่ำแนวนั้น
นี่แหละไปอีกที่แล้วจังบ่ฮอด
ไอ้มาเขาปล่อยน้ำออกดีก่อนดีกว่า
ปล่อยออกเลยนะ
ปล่อยออกเราเรียนไปน้ำเลยดีกว่า
พอดีฝนตก
เดี๋ยวไปปล่อยอยู่นอกบ้าน เดี๋ยวไปปล่อยน้ำออกด้วยครับปล่อยน้ำออก ให้น้ำมันไหลออกพอดีอ่ะ เปิดไฟเลี้ยวกัน พวกไฟเลี้ยวพวกอะไรใช้ได้หมดนะครับไฟเบรกไฟอะไรใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปปล่อยน้ำออกก่อน น้ำมันเหลือง ปล่อยทิ้งเลย มี ดูน้ำแดงแจ๋เลย เอ๊ะมันคือแดงยังสิวะเนาะ
นี่เป็นน้ำขวัญดา
เปิดทิ้งมันเลย
เนี่ย
ไป เฮ้ย ฝาครอบกล้องตกหรือเปล่าวะ สองอันอยู่ ไป
แบบ
อ่ะ
สร้างไอ้โจ๊กรถมือเสานั่นรวยมึง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอาน้ำกันเลยครับที่ปล่อยน้ำครับ เอาแล้วเหยียบก้อนหินจากไหนวะ ออกปะ โอ้ หินห้องหล่อไปเปิดมันมาละ เออเอาหนุนล้อเรานั่นแหละ ไอ้เปิดล่างถังจังหน่อยได้อครับ มันเป็นแดงๆไหม แดงน้ำในถังแต่ใดบุ เดี๋ยวล้างน้ำแดงๆออกก่อน พอลายพอละ ก็ไม่แดงเท่าไหร่นะ เราไม่ได้ไปขนในเนี่ย ไม่ได้ไปขนน้ำ รถถนนครับมันก็เลย ไม่มีดิน เอาสนิมออกนิดหน่อยครับ โอเคครับผม จัดเลยพี่ ฮึบ 6,000 ลิตร
สายยางแตก
ล้นแล้วโอ้สายยางแตกตัวนี้
ยัง
สายยางวัด นี่ได้การ
ว่าถึง ครั้งนี้แสดงว่าบ่ถึงหกปานใด
บ่ถึง6 ปานใดติเท่าไดไอ้
ประมาณ เพราะว่ามันเริ่มจากเลข8เนาะ ก็ประมาณ5คิว
หาคิว
5
หาคิวหาคิวเครื่อง5,000 ลิตร
เอออาจจะ
5,500 ลิตร
5,400ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวให้ล่างมันไหลไปแล้วเลข้
5,400 โอ
ช่วงหนึ่ง
ไปเอาตังค์มาให้ไอ้แล้ว120ไป ออกเดินทางกันต่อทีมเรา
เอา
เข้าเกียร์หนึ่ง
จุด
เกียร์สองไม่ไหว
เกียร์มาใส่กี้พี่ไป
ฮะ
ไอ้ชนมา
กันชนโปเฟีย โอ้ยายหอดขนาดนั้นท้อ
ที่ไอ้ซิมมัน
พวงมาลัย power ครับไปติดตั้งมาครับปั่นมือเดียวเลย แต่ก่อนนี่เว้ย จะมาถือกล้องอย่างนี้นี่ฝันไปแต่เพื่อน <laughs> พาวเยอร์ทุกวันนี้ power ละ สมัยก่อนนี่พาวเยอร์ เราอยู่ในเมืองนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ ศูนย์ห้างสรรพสินค้า ใหญ่ สำหรับเมืองมหาสารคามเลยก็ว่าได้ เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์สามเลย เป็นเด หน้าฐาน แรงนะ ไม่อยากใส่เกียร์สองครับ อัดสามไปเลย ต้องเอาลังเครื่องมือมาด้วยนะ ถ้ารถคันนี้ออกงาน เพราะว่ามันจอดนานกว่าจะได้ใช้ เข้าเกียร์สี่ สบายสบายครับ ชิวๆ ถ้ามีแอร์นี่สุดยอดนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่หลังกล้องนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามได้เลยครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ TNT รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับมีคลิป สนุกสนานเฮฮาสาระ ความรู้นิดๆหน่อยๆครับ ก็จากประสบการณ์ตรง นะครับ ที่สะสมมา10 กว่าปี มีให้ดูในเพจและก็ช่อง YouTube ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ TNT รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยครับช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ